กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ลุงภูก็จะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับซึ่งคลิปนี้ลุงภูก็จะขอพูดถึงทนายอีกหนึ่งท่านที่เคยจะเข้ามาช่วยเหลือลุงพลและเคยไปเจอลุงพลที่บ้านด้วยนะครับ นั่นก็คือทนายรัชพลศิริสาครนั่นเองนะครับ และล่าสุดทางทนายรัชพลนะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์ Facebook แสดงความเป็นห่วงลุงพลนะครับว่า ไม่รู้ว่าหมอปลากับลุงพลคุยอะไรกัน แต่อย่างน้อยลุงพลก็ถือว่าเป็นคนจิตใจดี ส่วนหนึ่ง ก็ช่วยบริจาคของให้ชุมชนสร้างความเจริญสร้างเศรษฐกิจให้เจริญในกกอก หลายคนก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเจอกับลุงพล ก็พอจะเข้าใจว่า มีความคิดเป็นของตัวเองบ้างถึงมันจะไม่ตรงกับคนอื่นอยากให้เป็น จริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของลุงพลในการตัดสินใจ คนรอบข้างก็น่าจะเคารพในการตัดสินใจของลุงด้วย บางทีอาจจะคาดหวังกับลุงพลมากไปก็ได้ ถ้าไม่เห็นด้วยก็อยากให้จบกันอย่างสงบ ผมไม่สบายใจที่เห็นว่ามีคนโพสต์ว่าลุงพลเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เพราะมันก็เป็นสิทธิ์ของลุงพลในการตัดสินใจ หากเกิดความเสียหายกับใครลุงพลก็คงต้องรับผิดชอบเอง ส่วนเรื่องของคดี ถ้าลุงพลไม่ได้ทำผิดจริงผมก็ยินดีให้การช่วยเหลือ และเป็นกำลังใจให้ลุงพลเสมอครับ ซึ่งก็ถือว่าลุงพลเองก็ยังมีคนคอยเป็นห่วงและพร้อมจะช่วยเหลืออีกหนึ่งคนนะครับ ยังไงลุงภูก็ขอให้ทนายรัชพลนะครับก็ดูแลลุงพลกันต่อไปนะครับหากมีเรื่องที่ไม่สบายใจและต้องได้รับการช่วยเหลือก็ต้องฝากทนายไว้ด้วยนะครับ พวกเรา FC ลุงพลนะครับก็ต้องขอขอบคุณทนายไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบส้มตำให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับ และด้านหน้านะครับ เพื่อมีที่จำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้เสือผ้าคนละตัวนะครับ